สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าครับผมแซ่บสะเดิดมาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ได้ กุ้งแช่น้ำปลาครับผมเป็นเมนูแซ่บๆอีกแล้วครับผมแซ่บสะเดิดนำกันครับพี่น้องมาครับลุยเลยพี่น้อง ขอล้างข้าวแน่จักหน่อย มาพี่น้องลุยเลยครับ กุ้งสดๆตัวใหญ่ๆพี่น้องนี่ โอ้ พี่น้องเบิ่งหัวมันพี่น้องเบิ่งมัน มันครับผมมันเยิ้มๆเลยพี่น้องอืม เบิ่งพุ่นนะ อืมสุดยอดพี่น้อง ขาวจังหน่อย นี่ครับผมสดๆครับพี่น้อง ครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆครับผม ซีฟู้ดแซ่บๆพี่น้อง เยิ้มๆเลยครับผม น้ำจิ้มข้นๆครับผม โอ้ย มาเด้อพี่น้องอยู่ทางไกลทางไกลอยู่ต่างจังหวัดเนาะครับเนาะมากินนำกันพี่น้องนะครับยศๆเลยพี่น้องอืม อืม สุดยอดครับ อืม แต่ก็แสบเฮียขางปากกับมี่อืม นี่แสบของแสบพี่น้องเอ้ย อืม อืม แสบของแท้ครับ อืม เฮียขางปากอืม สุดยอดพี่น้องมาครับมาครับ มากินนำกันแซ่บๆพี่น้อง โอ้ ผักกรอบๆพี่น้อง อืม ลืมบอก มื้อนี้ได้บักทั่วผู้ ผักอะไรอ่ะนี่เราเป็นเอิญคล้ายๆกับผักสลัดพี่น้องครับแตงกวาครับ แซ่บๆเมนูแซ่บๆพี่น้อง มา ลุยต่อพี่น้อง ตัวต่อไปครับ โอ้ยพี่น้องเบิ่งแน่คุณนะ เห็นบ่ครับเห็นบ่ โอ้ มันหย่อยโหยดโหยดพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ๆเลยครับ อืม อืม บ่ฮู้สิบรรยายใดพี่น้องแซ่บคัก กุ้งมันสด เนื้อเด้งสู่ฟันครับ สุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอดครับ อืม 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 ผักกรอบๆพี่น้อง อืม ผักออร์แกนิกครับผักปลอดสาร อืม อืม กุ้งตัวนี้ไงพี่น้อง อืม ปึ๊บนี่ถอดหัวออกพี่น้อง มันเยิ้มๆครับผม เบิ่งในพี่น้องตัวบุกง่ายหนึ่งครับ อืม ตัวบุกง่ายเลย โอ้ย เต็มที่พี่น้องเต็มคาราเบลครับ เอาแบบทีเดียวเบิร์ดเลยครับผม จัดแบบคำใหญ่ๆครับ เห็นมาเนาะพี่น้อง จัดแบบคำใหญ่ๆเยิ้มๆครับ น้ำจิ้มเยิ้มๆย่อยๆเลย อืม มันแบบ ทั้งหวานทั้งมันพี่น้อง บวกกับน้ำจิ้มแบบ ส้มๆเปรี้ยวๆหวานๆแบบสามรสพี่น้อง จังสี่เลยครับอืม ตัวผู้กับกรอบกรอบ อ่อนดีครับผมตัวผู้ สุดยอดครับ อู้ตัวใหญ่ๆพี่น้อง สุดยอด มันสุดโตหวานจ่วยครับหวานจ่วยจ่วยเลย อืม พี่น้อง ถอดหาง สดๆครับผม ขอโทษขออภัยคนคนที่บ่กินบ่กินดิบบ่กินสดนะครับเนาะ แซ่บๆพี่น้อง นี่ครับผม เบิ่งเด้อพี่น้องอืมโอ้ยหยดติงๆพี่น้องอืม อืม อืม ย่อยหยดหยดพี่น้องเอ้ยคุณอืมอืมเห็นบ่ โอ้ย สุดยอดครับ เมนูมื้อนี้สุดยอด อืม โอ้ย พี่น้องเบิ่งพุ่น เห็นบ่ครับโอ้ เยิ้มๆเลยครับ อืม ว้าบ อืม ปาดน้ำจิ้มพี่น้องอืมนะ ใส่อีกใส่อีกบ่สะใจอืม อืม พวกผมอยู่บางย่างเด้อพี่น้อง แซ่บอือ มันจะโตยังไงไหมครับอืม เอออืม อืม ตัวบอกง่ายเลยพี่น้องครับ อืม อืม บอกง่ายเลยครับผมอืม เบิ่งตัวนี้พี่น้องง่ายกว่านิ้วอีกครับอืม ง่ายกว่านิ้วโป้อีกโอ้ อ่ะสองเกือบสองนิ้วพี่น้อง อืม ง่ายครับ ถือไปบกี้โตนี่กันโอ้ยแน่นเลยครับ แน่นเลย ถือไปบกี้โต โอ้ยพี่น้องเบิ่งมันดูหัวพี่ เอาฉี่มันออกกัน เหลือมีแตะมัน โอ้ย พี่น้องเบิ่งพี่น้องตัวสดๆนะครับเนาะอืม มา ตัวนี้ลาพี่ลาน้องครับผมแน่นทั้งอีหลีพี่น้องโตมใหญ่ครับผม กินน้อยเดียวกับอิ่มพี่น้อง โอ้ย มา คำสุดท้ายครับผมคำนี้เนาะ ที่ได้ลาพี่ลาน้อง ยังไงก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับผมเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเพจคลิปต่อๆไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้อง นะครับโอ้ย เยี่ยมๆเลยพี่น้องเอาแบบคักๆเลยครับคำนี้คำคำใหญ่ๆเลยคำคักๆเลยคำนี้ คำตาสวนเลยพี่น้องแซ่บสะเดิดครับผมมา เพื่อพี่เพื่อน้องครับ อืม อืม อ่าสุดยอดพี่น้อง อิ่มครับ กุ้งโตมันใหญ่ครับพี่น้องบอกยังไงเลย กินน้อยเดียวกะจุกครับผมตัวใหญ่ครับผม สุดยอดพี่น้องเลย อ่า ล้างปากแล้ว ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อครับผมเพื่อที่ว่ามื้อหน้าผมจะได้มีคลิปแบบนี้มาให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะครับเนาะจังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ซางกวางแซ่บสะเดิดอีกเด้อพี่น้องมื้อหน้าเดี๋ยวพาไปแซ่บสะเดิดใหม่ครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ